สวัสดีค่ะ ก็วันนี้มาอัปเดตคอกแม่มีนากันบ้างนะคะเนาะก็อัปเดตนะวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ชุดนี้คอกแม่มีนาชุดนี้คลอดมาทั้งหมด เจ็ด ตัวนะคะ ก็มีผู้ปกครองแล้วตัวผู้ สอง ตัวเนาะยังว่างผู้ สอง แล้วก็เมีย สาม นะคะ ชุดนี้จะพร้อมย้ายบ้านเอ่อวันที่ สิบ ธันวาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะ ก็ลืมตากันหมดแล้วทั้ง เจ็ด ตัวนะคะบ้องแบ๊วเลยนะคะ เดี๋ยวอุ้มให้ดูทีละตัวเนาะอ่าตัวนี้ก่อนละกันอยู่ข้างหน้าสุดนะคะ อ่า ตัวแรกนะคะ ตัวผู้นะอ๋อตาแป๋วเลย ตัวกลมเลยนะคะ ตัวนี้ อ่า ตัวที่สองนะคะ ตัวผู้เหมือนกันนะคะ แป๋วแหววนะคะ ตัวที่สามนะคะ เป็นตัวเมียนะคะ น่ารักเลย น่ารักทุกตัวเลยค่ะ ตัวที่สี่นะคะ ตัวเมียค่ะ นี่เบบีนะคะ อ่า ตัวที่ห้านะคะ ตัวผู้ค่ะแน่ มีบน <laughs> ตัวที่หกนะคะ ตัวผู้ค่ะ อ่า หนุ่มหล่อนะคะ อ่า ตัวที่เจ็ดนะคะ ตัวเมียค่ะ โอเคเนอะเด็กๆก็แข็งแรงกันดีนะคะ ยังยังกินนมแม่กันอยู่นะคะ สิบเก้าวันเนาะ ก็น่าจะอีกสักหกวันนะคะ จะเริ่มหัดให้ทานอาหารแล้วนะคะ แข็งแรงกันดีทั้งเจ็ดตัวนะคะ เนาะ น่ารักดีนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงนัดเลือกตัวแล้วทักไปหาทางไลน์สำหรับ เออคุณพ่อคุณแม่ที่ที่จับจองน้องไว้เนาะ โอเคนะคะ น้องๆแข็งแรงกันทุกตัวนะคะ โอเคค่ะ สนใจก็ทักสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับเด็กๆที่ยังว่างนะคะ ขอบคุณมากค่ะ